เธอ ชื่อว่าเมลี่จากรถมินิของฉันนะเธอ จริงๆวันนี้เปิ้ลต้องบอกก่อนว่า มาเป็นเซอร์ไพรส์แต่ไม่ได้อยากเป็นเซอร์ไพรส์นะคะอยากเป็นสะใภ้มากกว่า ดูสิคะ อยู่มาจนป่านนี้ อายุของเมลี่ก็ใกล้เข้ายี่สิบ น้อยไปเหรอคะ น้อยไป น้อยไปอ่ะเราพาเรื่องนี้ได้ไหม ความจริงเนี่ยนะคะทำให้เมลี่เนี่ยเจ็บปวด เพราะผู้ชายที่อยากให้มาขอเนี่ยมันก็มาขอแต่งงานจริงๆ ผลัดอีกผลัดบอกปีหน้าปีหน้าไม่รู้จะปีไหนแล้วนะคะก็ยังไม่มาวันๆนะคะรู้ไหมคะมันมัวแต่ไปตีท้ายครัว ล้วงลับตับแตก ตีล้วงลับคนนั้นล้วงลับคนนี้ตีบ้านนู้นตีบ้านนี้บอกให้มาตีมาล้วงเราบ้างมันก็ไม่มา ก็ได้ค่ะ นี่เมื่อวันนี้นะคะไหนๆเปิ้ลก็มาเชียงใหม่แล้วนะเจ้า เปิ้ลจะมาตามหาความรัก จะดูซิว่ามีใครแถวนี้เนี่ยตามหาความรักของเราบ้างหรือเปล่า เอ๊ะ